สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู ที่ห้าไร่ตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนลาดยางนะคะ ด้านหน้ากว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร และลึกลงไป หกสิบ เมตรนะคะ เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นที่ทำสวนนะคะ มีมะนาวมะม่วง หน้าแปลงที่ความกว้างนะคะ เราเริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ ตรงต้นมะขามนี่นะคะ เรื่อยไปจนสุด ต้นไม้ใหญ่เลยหน้ารถยนต์ไปนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสามสิบหก และลึกลงไป หกสิบ เมตรนะคะ เป็นที่สวนเดิมนะคะ อยู่ในเขตตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราขายในราคาไร่ละ สี่แสน บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นที่สวนนะคะ เป็นสวนมะม่วงเดิม จะพาเข้ามาดูบรรยากาศนะคะ เป็นสวนมะม่วง เราขายยกแปลงนะคะ ไร่ละ สี่แสน บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นมะม่วงแล้วก็ปลูกมะนาวมะพร้าวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่ดินแปลงไม่ใหญ่นะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ จากที่ดินแปลงนี้ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่เราขายไร่ละ สี่แสน บาท อยู่ตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าที่กว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร และลึกลงไป หกสิบ เมตรนะคะ เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้าติดถนนลาดยางตลอดนะคะ เป็นถนนลาดยาง อันนี้น้ำเราก็ใช้จากระบบคลองชลประทานมานะคะ เข้ามาในสวนร่องนะคะ ดินดีนะคะ ระบบน้ำชลประทานที่นี่นะคะ แล้วก็น้ำไม่ท่วมนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวทำสวน ทำที่อยู่อาศัยทำโคกหนองนาได้นะคะ ทำบ้านสวนพักผ่อนในราคาไร่ละ สี่แสน บาท เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่นะคะ อยู่ตำบลกฤษณาอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินด้วยนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่ดิน เนื้อที่แปลงละห้าไร่ เราขายในราคาไร่ละ สี่แสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ